มาทำรายการเนาะอ่ะสามสี่
สวัสดีค่ะก็พบกับพวกเราร้านส้มตำตามใจนะคะ วันนี้พวกเราได้วันหยุดสุดขีดนะคะ วันนี้พวกเราก็เลยมาเที่ยวภูทับเบิกค่ะ
เรา เรามาเที่ยวที่ไหนคะภูทับเบิกนะคะ
ภูทับเบิกนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่จุดตรงที่สูงสุดที่สุดของภูเขาเลยนะคะ
ใช่ไหมคะแล้วกลุ่มนี้คืออะไรคะที่เป็นหมอกขาวๆนี่คืออะไรคะเรียกอะไรคะ
เป็น เป็นกลุ่มหมอกควันนะคะ ของยายสีเผาถ่านนะคะ
<laughs> อ๋อ ไม่ใช่หมอกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หมอกนะคะ เป็นคุณยายเผาถ่านที่ตรงนู้น
เออ อ๋อ แล้วเราจะขึ้นไปอีกใช่ไหม
เราจะขึ้นไปอีกนะคะ
อืม
นี่เป็น
ตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว
ตอนนี้จากเจ็ดโมง
เจ็ดโมงครึ่งเนาะ
เจ็ดโมงครึ่งนะ
เจ็ดโมงครึ่งก็ยังมีหมอกอยู่นะคะ
มีหมอกควันโปก
ก็ยังมีคนก็ถ่ายรูปกันเยอะแยะนะคะ
ปกคลุมไปหมดเลยนะขอว่าบรรยากาศ
อืมครับ
อืมเราก็พกมากับพวกเรานะคะท่าน
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ่าวติงลี่นะคะ ของระเบียบวัฒนศิลป์นะคะบ่าวหมอลำนะคะ
มาจริงดีคุ้มวัดนะ
อันนี้ก็จะเป็นน้องเฟิร์นนะคะสายเขียวค่ะ
นะคะตามมานี่ค่ะ
ตามไปไหนคะ
อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกอยู่เนาะ
มันจะมีขึ้นไปอีกนะ
นางน้ำหล่อนไหมแบบว่าเออหล่อนเนี่ยเธอเป็น feel แฟนหล่อนไทยหล่อนสินะเออนี่ไงอันนี้ก็จะเป็นเซเลบคนดังนะคะ เป็นน้องชอนนะคะนี่ก็จะเป็นน้องคุณน้องฝุ่นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นก้อมแก้ม say hello หน่อย say hi อันนี้ก็จะเป็นแม่แจงเนาะซีเรียสนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นอันนี้อะไรคะ อันนี้ตัวอะไรนี่ ชื่ออะไรคะ น้องฟีนพูดอะไรเกี่ยวกับ อ่าการมาเที่ยววันนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงคะวันมาเที่ยววันนี้
สนุก
สนุกแล้วสีขาวๆนั้นเขาเรียกอะไรคะ
ไม่รู้
อ๋อเนาะ น้องหมาชื่ออะไรคะน่ะ
ชื่อโควิด
เราค่ะแล้วตัวนี้ชื่ออะไรคะตัวใหญ่ๆเนี่ย
มาเดินทางต่อ
โอเคนะคะแล้วก็จะ ไปขึ้นบนเขาต่ออีกนะคะ ตรงจุดตรงนู้นนะคะเราจะขึ้นไปภูทับเบิกตอนนี้รถก็ยังกำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ แต่ตอนนี้บรรยากาศตรงนี้ดีมากนะ หรือว่าโอ้โหน่าจะมีร้านกาแฟมานั่งจิบกาแฟตรงนี้เนาะ เลิศโอเคแล้วเจอกันค่ะ ขึ้นที่เขานะครับ บรรยากาศตอนนี้คือเย็นมากครับไม่หนาวไม่หนาวไม่ร้อนมากเกิดบรรยากาศดีมากเรามาถึงสายนะถ้าเรามาก็ประมาณถึงที่ห้าหกโมงเช้าก็ปกติตอนนี้เป็นหกโมง